สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
สังฆังนามามิ
ว่าธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันกลางคืน วันนี้จะเสนอเรื่องการรักษาตน พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า อัตตานันเจปิยังชัญญา ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก รักไขยนังสุรคิตัง พึงรักษาตนนั้นไว้ให้ดี เป็นความจริงในข้อที่ว่า คนทุกคนรักตัวของตัวยิ่งกว่าผู้อื่น แต่ไม่รู้จักวิธีรักษาตัว ปล่อยตัวจนต้องเสียตัว อยากให้ตัวมีความสุขจึงพยายาม ปรนเปรอตัวเองให้มีสุขโดยประการต่างๆ มันอยากเที่ยว ให้มันเที่ยว มันอยากกินอยากดื่ม ให้มันกินให้มันดื่ม บางทีของที่กินลงไปดื่มลงไป มันไปทำลายสุขภาพบั่นทอนอายุให้สั้น เช่นดื่มเหล้า สูบเฮโรอีน สูบฝิ่น สูบกัญชา เที่ยวกลางคืน นั่นไม่ใช่วิธีรักษาตัวที่ถูกต้อง แต่เป็นการทำลายตัวเอง โดยที่ตัวเองก็รู้ว่าชะตาชีวิตของตนจะเป็นอย่างไร แต่ใจไม่เข้มแข็ง พอที่จะสลัดมันออกไป ไม่กล้าเลิก กลัวว่าตัวจะตาย กลัวว่าจะไม่มีความสุข จึงปล่อยเลยตามเลย ปลงเสียว่ามันก็แค่ตาย แต่กว่าตัวจะตาย ตัวได้ทำลายน้ำใจพ่อแม่พี่น้อง วงศาคณาญาติ ตลอดจนผู้หวังดีจนไม่มีใครเมตตาปราณี เวลาจะตายก็ตายไม่เหมือนมนุษย์มนา บางคนก็ไปตายในห้องส้วม ในขณะที่ฉีดผงขาวเข้าเส้น พลาดตาก็ตาย รู้ข่าวเห็นข่าวอ่านข่าวเสมอเสมอ น่าจะตัดใจเลิกได้ แต่ใจไม่แข็งพอ จึงน่าสงสาร เพราะฉะนั้นคนที่รักตัวห่วงตัว จะต้องระมัดระวังรักษาตัว อย่าให้ตัวต้องตกเป็นทาสของสิ่งเสพติด ซึ่งสามารถทำลายชีวิตของตัวเองได้ ในสภาพปัจจุบันนี้ยิ่งต้องระมัดระวังตัวให้มาก เพราะคนเห็นแก่ตัวหาสุขใส่ตัวบนความฉิบหายของคนอื่นโดยไม่นึกถึงศีลธรรม มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนทำให้วิตกไปว่า ศีลธรรมหายไปไหนหมด ใครจะมารับผิดชอบตัวของเรา นอกจากตัวของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าตัวเป็นที่รักของตัว พึงรักษาตัวของตัวไว้ให้ดี ขอให้ทุกท่านดำรงชีวิต โดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องชีวิต เดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ